อ่าเรามาดูการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ส่วนที่สามก็คือการวัดค่าการกระจายนะครับ การวัดค่าการกระจายเนี่ย มันก็จะมีสองแบบหลักๆ คือแบบสมบูรณ์กับแบบสัมผัสนะครับ ไอ้แบบสมบูรณ์เนี่ยก็คือการวัดค่าการกระจายเพียงข้อมูลเพียงชุดเดียวนะครับ แต่การวัดค่าการกระจายแบบสัมพัทธ์เนี่ย เราจะวัดข้อมูลตั้งแต่สองชุดเป็นต้นไปนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูนะครับว่าสมบูรณ์เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ อ่าการวัดข้อการกระจายแบบสมบูรณ์เนี่ยหนึ่งนะครับ อ่ามันจะมีอยู่สี่แบบนะครับ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์เนี่ยจะมีอยู่สี่แบบหนึ่งแบบพิสัยนะครับ แบบพิสัยนะครับ แบบพิสัยเนี่ย ถ้าโจทย์ให้ข้อมูลมาเป็นแบบ อ่าแบบหนึ่งแบบพิสัยนะครับสองนะครับ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ สามนะครับสามเนี่ย สามก็คือนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยสี่ก็คือส่วนเบนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนนะครับพิสัยกับส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ไอพิสัยเนี่ย ถ้าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแบบ ไม่แจกแจงความถี่นะ เราจะหาพิสัยจากเอา x max ลบ x min ครับ แต่ถ้าเขาให้มามามาเป็นแบบแจกแจงความถี่นะครับ เราจะหา ได้จากเอาขอบบนของชั้นที่มีค่าสูงสุด ลบขอบล่างของชั้นที่มีค่าต่ำสุด นะครับ ต่อมาถ้าเอ่ออันนี้คือพิสัยนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เนี่ย ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เราจะสามารถหาได้จากเอาควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งแล้วหารสอง นะครับ อ่ะ คราวนี้คราวนี้เรามาดูข้อนี้กันก่อนครับ อ่ะเรามาดูข้อนี้กันนะ เอ่อ อ่าโอเคครับ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้มาสเตอร์บอกว่านะครับ มาสเตอร์บอกว่า เอ่อจากข้อมูลที่มาสเตอร์ให้มาเนี่ยเป็นความสูงนะครับ ของต้นกล้วยในสวนแห่งหนึ่งนะครับ เป็นดังนี้นะครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้หาพิสัยนะครับ โจทย์บอกให้หาพิสัยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ เอาแค่สองอย่างนี้พอนะครับ step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนครับ อ่า step ที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากครับ อ่าเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ อ่ะครูเรียงให้ละได้ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ พิสัยมันจะต้องเอาค่า max ลบค่า min ใช่ไหม ค่า max นะครับ ก็คือค่าที่มีข้อมูลสูงสุดไอ้สองเจ็ดสี่เนี่ย เป็นค่าที่มีข้อมูลสูงสุดครับ ครูจะเรียกว่า x max นะครับ และข้อมูลที่มีน้อยสุดก็คือ x min นะครับ อันนี้คือ x min นะครับ อ่า x min ก็คือสองหกหนึ่งนะครับ น้อยสุด พิสัยเนี่ยเขาจะเอา x max ลบ x min ครับ เอา x max ลบ x min ได้สิบสามแสดงว่าพิสัยคือสิบสามนะครับ อ่าต่อมานะครับ เรามาหา ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เนี่ย จากสูตรมันก็คือนะครับ ถ้าเราจะหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ก็ต้องเอาควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่ง หารสองนะครับ แสดงว่าเราต้องหาควอไทล์ที่สามออกมาก่อนนะครับ ควอไทล์ที่หนึ่งนะครับ อ่ะเราหาควอไทล์ก่อนอื่นเราก็ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนครับ นะครับ อ่านี่ครูเรียงกันแล้วนะครับเรียงจากน้อยไปมากเสร็จปุ๊บเรามาหาตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่ง ไอ้สูตรนี้มาได้ยังไงไอ้ก้อนนี้มาได้ยังไงมันมาจากสูตรนี้เราจำได้ไหม ควอไทล์นะครับ จะเท่ากับ n บวกหนึ่ง r ส่วนสี่ครับ ไอ้นี่คือสูตรในการหาควอไทล์นะครับ n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับอืม อ่ะต่อครับ เออเราหาควอไทล์ได้ละได้ สามจุดสองห้า นะครับ คราวนี้ไอ้ตำแหน่งที่ สามจุดสองห้า มันคือตรงไหนนะครับตำแหน่งไอ้นี่คือตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับตำแหน่งที่สาม นะครับจุดสองห้าถ้ามันหาเป็นทศนิยมอะจำได้ไหมที่เมื่อที่ครูเคยสอนว่ามันหาไงโดยใช้สูตรนะครับ ให้เราเขียนตำแหน่งที่สามรอไว้เลยครับตำแหน่งที่สามก็คือสองหกสี่ มาเขียนรอไว้เลยครับ ศูนย์จุดสองห้า มาได้ยังไงมาจากทศนิยมตำแหน่งท้ายครับมันลงท้ายด้วยจุดสองห้าใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า คูณสาม คูณกับระยะห่างระหว่างตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ครับเห็นไหมมันห่างกันสี่ ทุกทีมันห่างกันสามคูณสาม เอาสองก้อนนี้กันคูณกันให้เสร็จแล้วค่อยเอาไปบวกกับสองหกสี่ก็จะได้ สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดห้า ไอ้นี่คือตำแหน่งของคอท้ายที่หนึ่ง ต่อมาเรามาหาคอท้ายที่สามครับ คอท้ายที่สามเราหาได้ได้ตามนี้ครับก็คือ เก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ เราก็แทนค่าไปครับได้ก้อนนี้ออกมา มันมาได้ยังไงครับ ตำแหน่งที่เก้านะครับตำแหน่งที่เก้าตำแหน่งที่เก้าคือ คือค่านี้ นะครับตำแหน่งที่เก้าคือโทษทีครับ ตำแหน่งที่เก้าคือค่านี้ นะครับ กับตำแหน่งที่สิบอันนี้เราเขียนตำแหน่งที่เก้ารอไว้เลยครับบวกกับ ลงท้ายด้วยจุดเจ็ดห้าใช่ไหมมันก็กลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณกับระยะห่างครับตรงนี้คือระยะห่างนะครับระยะห่างระหว่างสองก้อนนี้ มันห่างกันหนึ่ง เอาก้อนนี้คูณกันให้เสร็จแล้วมาบวกกับไอ้ก้อนนี้ครับ ก็จะได้สองเจ็ดห้าจุดไอ้สองเจ็ดสองจุดเจ็ดห้าไอ้นี่คือคอไทายที่สาม นะครับ จากนั้นเรารู้คอไทายที่หนึ่งกับคอไทายที่สามแล้วนะครับเราเอามาแทนลงในสูตรนะครับ ส่วนเป็นเป็นคอไทายนะครับ นะครับ อ่ะ เราเอามาแทนลงสูตรส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับไอ้สูตรนี้มาได้ยังไงไอ้นี่ไอ้ก้อนนี้มาได้ยังไง มันก็มาจากควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่ง หารสองครับ นะครับ อ่าไอ้นี่คือควอไทล์ที่สามครับไอ้นี่คือควอไทล์ที่หนึ่งหารสองครับได้สี่แสดงว่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์คือสี่ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์แล้วก็พิสัยเนี่ยมันบอกค่าการกระจายของข้อมูลครับ นะครับ